ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์มาถึงท่านวันนี้มีดังนี้ เราตรัสกับเจ้าจากส่วนลึกที่สุดภายในจิตใจของเจ้า เรามีคำปลอบโยนที่เปี่ยมด้วยสันติสุข เพื่อย้ำเตือนให้เจ้าแน่ใจถึงความรักของเรา จงอย่าฟังเสียงแห่งการกล่าวหา เพราะเสียงเหล่านั้นไม่ได้มาจากเรา เราพูดกับเจ้าด้วยน้ำเสียงแห่งความรักเพื่อชูใจเจ้า พระวิญญาณของเราพิพากษาอย่างยุติธรรม โดยไม่ใช้คำสบประมาทที่สร้างความอดสูใจ จงยอมให้พระวิญญาณของเราควบคุมความคิดจิตใจของเจ้า และขจัดคำหลอกลวงทั้งหมดที่พันผูกเจ้าอยู่ ลูกเอ๋ย จงรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความจริงที่ว่าเราดำรงอยู่ภายในเจ้า ความสว่างของเรากำลังทอแสงอยู่เหนือเจ้าดังพรแห่งสันติสุข จงยอมรับเอาความสว่างนี้ไว้ และอย่าทำให้แสงนั้นต้องริบหรี่ลง เพราะความกังวลหรือความกลัวเลย ความบริสุทธิ์นั้นคือการที่เจ้ายอมให้เราเป็นผู้มีชีวิตอยู่ภายในเจ้า และเมื่อเราอยู่ในเจ้า เจ้าก็จะพร้อมทุกประการที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ ก่อนจะตอบสนองต่อผู้ใด หรือต่อสิ่งใด จงหยุดนิ่งสักครู่ เพื่อพระวิญญาณของเราจะมีโอกาสกระทำการผ่านเจ้า คำพูดและการกระทำที่ด่วนได้ใจเร็ว ย่อมไม่มีที่ว่างให้สำหรับเรา และเป็นการแสดงออกถึงชีวิตที่ไร้พระเจ้า แต่เราปรารถนาจะอยู่กับเจ้าในทุกขณะจิต เพื่อขัดเกลาความคิด คำพูด และการกระทำของเจ้าให้งดงาม ทุกวันทุกเวลาทุกสถานการณ์ อาเมน